วันนี้จะมาแข่งขันเกม น้ำอะไรเอ่ย ภายในน้ำหนึ่งแก้วมีส่วนผสมทั้งหมด 3 อย่าง ใครจะรอด ใครจะร่วง ใครจะได้คะแนนมากที่สุด ส่วนคนแพ้จะต้องมีบทลงโทษ โดยเราแบ่งทีมออกเป็น 2 ทีม ทีม Black และทีม White เชิญรับชมความสนุกได้เลย
อืมขอชิมก่อนนะ
ชิมก่อนเลย
เฮ้ยมืออย่าสั่น
หน้ามีความสุขมากเลยอ่ะ
อืม
อันนี้กินได้อยู่เหรอ
กินได้อยู่อร่อยด้วย
อร่อยเฉย
อร่อยติดใจเฉย
ขอน้ำแข็งหน่อย คนก่อน
เขียนก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
คนก่อนนะคะ
เขียนก่อนเลยก็ได้เขียนก่อนเลยก็ได้
เขียนก่อนนะเขียนก่อนนะ
งั้นขออีกรอบนึง
เดี๋ยวจะเฉลยละ คิดดีๆใช่ไหม มันเป็นเครียดอะนะเครียดเหรอ เครียดเหรอมุก
ไม่ออกอ่ะ อ่ะตอบแค่นี้
อันนี้ไหนดูของโอ๊ตไหนดูของโอ๊ตหน่อย
มา
ของมุกอ่ะ
อันนี้ของมุกค่ะ
มือบังมือ
นิ้วบังนิ้วบัง
เฮ้ย
นมเปรี้ยวไม่มี
ไม่มี
น้ำส้มมี
ชานมไม่มี
อ้าว ไม่มีอะ
ชานมหอมชานม
ไม่มีชานม
ชานมไม่มี
มีนม
มีนมจืด
น้ำส้มมีใช่ไหม
งะ
แพ้
น้ำส้มมี
เหมือนคนขี้แพ้ป่ะโอ้เหมือนคนขี้แพ้
อยากโดนแป้งอยู่พอดีเลย
เอาแก้วต่อไปมาเลยดีกว่าเอาแก้วต่อไปมาเลยดีกว่า
เออเออ อ่ะลองลอง
อ่ะให้มุกชิมก่อน
บ้วนทิ้งไหมถ้าไม่ได้
เงียบๆแต่มา
มันพูดไม่ได้
เพื่อบอกขอถังที
กินเลยอร่อย
ขอทำใจหน่อยนะ
อ่ะอร่อย
เอาเลย
อร่อยเชื่อสิ
มืออย่าสั่นดิมืออย่าสั่น ของจริง คิดมาคิดออกไหมว่ามีอะไรบ้างคิดออกไหม
มันไม่ใช่รสชาติคนกินอ่ะ
แต่มันก็หอมนะคะ
<laughs>
หอมจริงๆ
ไม่ติดปากเลย
อ่า
แต่ละชาตินี้เขาจะไม่กินกัน
ไม่ส่วนผสมไม่กี่อย่างอะสามใช่ไหม
สาม
สามอย่าง
สามเหรอ
เออ
เขียนได้ไหมเนี่ยเขียนได้เลยปะ
เขียน
เขียน
เขียนได้
เลย
เลยเขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย
เลย
นะมีบทลงโทษนะอย่าลืมนะถ้าแพ้
ไม่ใช่ปัญหาครับผม อยากโดนจริงๆเลยแป้งเนี่ยเสร็จเรียบร้อย
อยากปะแป้ง
มา ไหน ไหนดูเฉลยของแต่ละคนหน่อย
อันนี้ของมุกค่ะ
ไหนไหนไหน โอ
โอ้โหชัดเจนเลย
้ อืม มาแก้วนี้สีเขียวเหมือนเดิม
มวนท้องแล้วเนี่ย
ก่อนเลยนะ
ให้ดมก่อนเลย
ดม
อย่านิ่งดิ
เอาดมนะ
มีคำตอบแล้วนะคะ
ดมนานดมนาน
ก่อนเลยนะ
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ ดีท็อกลำไส้
แต่ อ่ะ มาเขียนเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้น่าจะชอบแล้วล่ะน่าจะชอบแล้ว
น่าจะติดใจแล้ว
ได้แล้วถูกแน่นอน
มา
ไหนดูนะไหนดูของแต่ละคนกันอ่ะ
เฉลยเลย
เออนั่นน่ะ
สุกสอง
อ่า
ถูกสอง
รอบนี้เสมอกันไปคนละแบ่งแต้มกันไป
ถือว่าเสมอ
ไป
ไป มันเริ่มจากแก้วที่หกครับ
อือหือ ดูจากสี
น่าจะอร่อยอยู่แหละ
ไหนขอดมหน่อย
อร่อย
แค่กลิ่นนะเนี่ย
อันนี้ผสมผสมมากี่อย่างเนี่ย
สามอย่าง
สามอย่างใช่ไหมไม่ได้โกรธอะไรกันนะ
ไม่โกรธไม่โกรธเลย
หืม
ได้ได้
ไอ้เหี้ย ไม่เกับโดนกู
แย่มากอ่ะ แต่รู้เลยว่าแบบชัดมากอ่ะอันเนี้ย
กินเลย
รู้แล้วเนี่ย โอ้โหไม่ไหว
ดูของกูก่อน นี่เห็นปะ
โอเค
นี่นะ เห็นไหม
มี
ว่าของกูต้องถูกมั้งแหละ
น้ำส้ม น้ำส้มมีไหม
ไม่มี
ใช่หรอ
มีด้วยเหรอมีน้ำส้มด้วยเหรอ
มีแอบใส่ไปนิดนึงแล้วก็ดอยคำ
มี
อันนี้มีอยู่แล้วแล้วสีออกเลย
มี
ก็สุดท้ายก็เป็นน้ำปล
น้ำปลา
น้ำปลา
า
เสมอ
ทำไมน้ำ
นั่นแหละก็ว่าแล้ว รสติดปากเลยอ่ะ
รสชาติแย่แก้วต่อไป โอ้โหอ่ะเริ่มก่อน
หอมหอมไหม
หอมไหม
สดชื่น
ไม่ปิดคลิปเลยได้ไหม
กินก่อนกินก่อน
ชาเขียวเลยนะเนี่ย
ไม่มีอะไรแย่เท่าแก้วเมื่อกี้แล้ว
รสชาติเป็นไงบ้างเนี่ย
มันกินได้ครับแต่มันนึกไม่ออกกันมันคืออะไร
นึกไม่ออกเอาอีกรอบ
ครับ
รสชาติเป็นไงบ้างจิ๊บ
หอมหวาน
เฮ้ยน้ำอะไรวะ
เอาอิ่มเลยมั้ง
ชาเขียวส่งตรงจากประเทศนอกครับผม
หนึ่งเอ้ยอย่าลอก
นอกโลกอ่ะ
มีสามอย่างนะแค่เนี้ย
พอแล้ว
ไม่รู้
หนึ่ง
พอแล้ววางปากกา
อ่ะ
สองสาม
อ่า
หมดเวลาแล้ว
วาง
ขอดูคำตอบของแต่ละคนหน่อยครับ
จิบ
อ่า
อันนี้ของจิ๊บ
ก่อน
แน่
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันสุดท้ายสีก็ชัดสุดแล้ว
ต่อไป
เอ้ยนี่
นะ
จริงเหรอเวรกรรม
เห็นปะเห็นปะเห็นไหม
ได้อนุโลมให้
อันสุดท้าย
สุดท้ายนะครับเป็นนม
นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยวโอ้โห
เปรี้ยว
ได้ผู้ชนะเลยเห็น
ก็กินหมูอะครับผม
ได้ผู้ชนะนะครับผู้ชนะคือก๊อฟนะครับผม
ชัดๆเลย เย้
สองแก้วทำโทษเลยได้ไหมเอาแป้งแปะหน้า
ใจเย็นใจเย็น ไปแก้วต่อไปเหอะไป
แก้วต่อไปเลยดีกว่า
แก้วต่อไปแก้วที่สาม
อยากชนะว่ะ
แก้วที่สาม
แก้วต่อไปเป็นแก้วที่8นะคะ
อืม
โอ้โห
ให้ดมก่อนให้ดมก่อน
แป๊บนึง
ชื่นปอด
หอม
ไม่ต้องชิมยังรู้เลยอ่ะ
อร่อยเฉยรู้เลย
เลยครับ
โอ้
อย่าหาทำ
สบายท้องเลยวันเนี้ย พูดยากอะ
เป็นไงบ้างคะ
กินได้ไหม
มันกินได้แล้วแต่ไม่กินจะดีกว่าไง
ลิ้นไม่มีรสชาติแล้วอะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
โอ้
ไม่นึกออกแค่สองอย่างไงคือใช่ไหม
หมดเวลา
สองอย่าง หมดเวลาแล้วพอแล้ววางปากกา
เฮ้ยใช่
คำตอบ
นี่
ปะวะ
เลยค่ะ
นึกออกแค่สองอย่าง
ไหนขอดูคำตอบแต่ละคนหน่อยครับ
โจมตอบเลย
เฮ้ยมึงถูกแน่เลยว่ะ
นี่
ขอดูของจิ๊บหน่อย
เอาเฉย
มันยากอะซีเหมือนกัน
สรุป ข้อนี้ไม่มี
ใครถูก
คนถูกเลยนะครับ
มาแล้วเรามาดูบทลงโทษกันเลยดีกว่า มามึงเริ่มก่อนเดี๋ยวอ่ะ
เหมือนเขาจะชอบนะ
เอาโทษ
เอ้า
โอ้โห กูจะจำ กูไม่เคยทำอะไรให้เลยอ่ะ โอ๊ย อ่า
ฟังนะฟังนะ
หมูยังหนีกล้องเลย
ยืนหน้ามายืนหน้ามา ยืนหน้ายืนหน้า
ยืนอยู่
นี่นะคะคือโฉมหน้าคนไม่ดีนะคะ ดูไว้นะคะ ดูไว้นะคะ นี่คือโฉมหน้าคนไม่ดีนะคะ
ไปยังไงก็ ขอบคุณมากครับ เอ้ย
เฮ้ยจบแค่นี้